สวัสดีครับ ผมโซเล็กคชาพันธ์แสนงามนะครับ นักแข่งทีมซอโซ่ Racing ทีม Auto Painting by ช่างเก่งนะครับ
ผมอ้ำอันติเมตนะครับ
ช่างตั้มสลายกินนะครับ
ครับปั๊บสควอตนะครับเพราะผมเป็นเจ้าของธุรกิจร้าน Squad Service Center นะครับผม
เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมนะครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะครับ เป็นของดีใช้งานง่ายเมนูภาษาไทย
เมนโซล่านะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกจวัดตัวใหม่กันนะครับ มีหน้าจอให้เลือกถึง 11 หน้าจอนะครับ หน้าจอสวยงามด้วยนะครับ สมัยใหม่
เกจวัด EVO รุ่น Extension นะครับ เมนูภาษาไทยใช้ง่าย
EVO Extension
ใช้กับรถได้ทุกประเภทนะครับ เป็น OBD2 นะครับ แจ้งเตือนความร้อนนะครับ วัดรอบแบตนะครับสำหรับรถที่เป็นเบนซินเทอร์โบหรือดีเซลเทอร์โบก็แล้วแต่เนี่ย มันสามารถดู boost ได้นะครับ สามารถตั้งเตือนได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นไอคอนเด้งขึ้นมานะครับ เตือนนะไม่ต้องมานั่งเสี่ยงนะครับ ว่ามันจะเกิดความเสียหายไหมถ้าเรารู้ก่อนครับ ถ้าเป็นเกจปกติเนี่ยก็จะไม่มีไอคอนโชว์นะครับ บางคนเนี่ยก็ได้ยินแต่เสียงนะฮะ มันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างนี้นะฮะ ก็จะมีไอคอนแจ้งเตือนเลย
การเดินทางเราไม่รู้หรอกครับว่ารถเราจะเป็นแบบไหนนะครับ บางทีความร้อนขึ้นเราก็อาจจะไม่รู้ตัวเนาะสำหรับรถใหม่ๆ ที่มีแค่ไฟสีแดงสีฟ้าโชว์อย่างเดียวใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยสามารถแจ้งเตือนเราได้เลย ระบบเขาเป็นไอคอนนะครับผม คุณภาพเกินราคาจริง ๆ
EVO Extension นะครับ ตัวนี้จะเป็น OBD2 นะครับ เป็นน้องใหม่ที่มาแรงมากนะตอนนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เกจวัดดีๆ ที่ทุกคนสามารถเอาไปดูอุปกรณ์ทุกอย่างในรถได้เลย ประกัน 2 ปี บอกเลยว่าคุ้มค่า ราคาเพียง 2,590 บาทเท่านั้นนะครับผม
ใช้ดีครับ
ฝากไว้ด้วยครับ EVO ครับ
ฝากไว้ด้วยครับผลิตภัณฑ์ใหม่ รับรองใช้ดีแน่นอน ขอบคุณครับ